ถือเป็นโอกาสดีที่ห้ามพลาดสำหรับคนไทยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่สนใจงานด้านสถาปัตยกรรม กับโอกาสในการพบกับสุดยอดสินค้า 23 แบรนด์จากไต้หวันนะคะ ที่มุ่งมั่นนำเสนอในด้านการใช้ชีวิตอัจฉริยะและเมืองยั่งยืน เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างอุตสาหกรรมของไต้หวันไทยและอาเซียน ภายในงานมหกรรมสถาปนิก 67 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคมนี้ ณ บูธ P105-106 อาคาร Challenger Hall 1 Impact เมืองทองธานี โดยมีนายไบอันลีนะคะผู้อำนวยการบริหารสายงานการตลาดไต้หวัน Excellence สภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกไต้หวัน และนายนิกนีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย คอยให้การต้อนรับคณะจัดงานสถาปนิก 67 นำโดยคุณกุลธิดาทรงกิตติภักดีนะคะ ดร.พร้อมอุดมเดชประธานจัดงานร่วมสถาปนิก และคุณสุภแมนมันคานะคะผู้จัดการทั่วไปบริษัท TTF International จำกัด ให้เกียรติเข้าเยี่ยมชมบูธโดยในปีนี้นะคะนิทรรศการไต้หวัน Excellence นะคะเกิดขึ้นจากแนวความคิดยั่งยืนนะคะด้วยการนำหลักการการนำกลับมาใช้ใหม่การลดปริมาณและการรีไซเคิลมาประยุกต์ใช้นะคะโดยมีวัสดุที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลและใช้ซ้ำได้ถึง 96% นอกจากนี้นะคะยังเพื่อเป็นการส่งเสริมสายสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันและไทยหลังเสร็จสิ้นงานนะคะจะมีการบริจาคของเล่นเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมให้แก่องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรในประเทศไทยเพื่อปลูกฝังความสนใจในการออกแบบทางสถาปัตยกรรมในหมู่เยาวชนอีกด้วยนั่นเอง
So Taiwan Excellence Pavilion is crafted to provide the themes of 3R concept: reduce, recycle, and reuse. So regarding the decorations of this pavilion, we try to use post-industrial minimalist industrial style, and to use less decoration materials. And also, meanwhile, we are presenting Taiwanese award-winning products that are sustainable and also can provide a green solution. And if you look at the Taiwan Excellence Pavilion, the Taiwan Excellence Awards, right over this long tower, it is crafted with the e-ink electronic paper. And so this symbol can also be reused for our next exhibitions.
ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บูธของไต้หวัน Excellence Pavilion ซึ่งในปีนี้ค่ะเราก็ส่งมอบนะคะ งานของเราเนี่ยภายใต้คอนเซปต์ 3R ค่ะ นั่นก็คือ reduce ลดการใช้นะคะ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ และ recycle นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็ภายใต้คอนเซปต์ของเราค่ะ เพื่อลดการตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วย โดยคอนเซปต์สไตล์ของเราอันนี้ก็จะออกดูเป็นแนวแบบว่าอุตสาหกรรมเล็กน้อยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่เราใช้วัสดุในการตกแต่งสามารถนำกลับมาใช้อีกได้นะคะ โดยทางไต้หวัน Excellence เองค่ะ เราก็ตั้งใจจะส่งมอบนะคะ และนำเสนอว่าทางไต้หวัน Excellence เองเนี่ยเราเป็นตราสินค้าที่ต้องการจะแสดงถึงความยั่งยืนค่ะ และนำเสนอ Green Solution ไปด้วยในพร้อมๆกันนะคะ ที่สำคัญค่ะไต้หวัน Excellence ของเรายังเป็นตราสินค้านะคะ ที่การันตีค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลของไต้หวัน Excellence เองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมนะคะ หรือว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นการตกแต่งตัวสัญลักษณ์ของเรานะคะ หรือว่าตัวโลโก้ของไต้หวัน Excellence เองเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีของ e-ink ค่ะ เป็นกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ e-paper ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ได้ในการจัดงานครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ
The Taiwan Excellence Pavilion main objective is to seek collaboration with the Thai architecture experts and buyers, because the Thai government is seeking the BCG policy. And I think Taiwan is a very good partner because in Taiwan, we also have suffered earthquakes, flood, we can overcome some climate changes that bring the challenges. And I think in this direction for circular economy, Taiwan and Thailand can work closely together.
นั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักของเราเลยคือร่วมมือนะคะกับสถาปนิกไทยค่ะผู้เชี่ยวชาญทางสถาปนิกไทยนะคะหรือว่าผู้ประกอบการไทยนั่นเองค่ะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของ BCG Model นะคะที่ทางไต้หวันเองเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปอย่างยั่งยืนด้วยเช่นเดียวกันค่ะที่สำคัญประเทศไทยเองหรือไต้หวันเองก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ทางด้านพันธมิตรกันที่ดีนะคะแล้วก็ทางไต้หวันเองก็เป็นประเทศที่ประสบค่ะ อุบัติเหตุเรียกว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเขาเรียกว่าอะไรนะอุทกภัยไหมคะอุทกภัยหรือว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวค่ะทางธรรมชาติซึ่งเกิดจากการclimate change นะคะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเราจึงพยายามที่จะหาแนวทางค่ะที่จะร่วมอยู่ในเศรษฐกิจหมุนเวียนนี้ได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ
In Taiwan Excellence Pavilion, there are 14 companies featuring 22 products, and also there are 9 more companies organized by the Metal Industry Association from Taiwan. It's right beside the Taiwan Excellence Pavilions. All these Taiwanese companies, they produce very good quality products, and they are here to seek cooperation with the Thai experts and buyers. And I think we also want to learn from our Thai the potential partners, and in hope to create a better world with innovative and sustainable solutions.
อืม ในครั้งนี้ค่ะเรามีผู้เข้าร่วมแสดงสินค้านะคะจากไต้หวันกว่า 14 บริษัทนะคะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลไต้หวัน Excellence กว่า 22 ผลิตภัณฑ์ค่ะและที่สำคัญเรายังมีอีก 9 บริษัทนะคะส่งตรงจากไต้หวันเลยเป็นสภาอุตสาหกรรมโลหะแห่งไต้หวันซึ่งมานำเสนอโซลูชันต่างๆค่ะให้กับผู้ประกอบการไทยนะคะหรือว่าสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญของเมืองไทยนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วงานในครั้งนี้นะคะเราก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถหาพันธมิตรค่ะภาคีความร่วมมือได้เลยนะคะที่สำคัญเป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนโน้ตฮาวซึ่งกันและกันกับผู้ที่เรียกได้ว่าเป็น potential buyer ของเราอีกด้วยในการนำเสนอนวัตกรรมเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นค่ะ
May I add that I hope that all our media friends,
อือฮึ Yes, please. อือฮึ
they can come to our stands
อือฮึ
and to learn from each product,
อื ม
because we have very unique products, like the products can avoid the flood,
อา
and products can detect the PM 2.50, 2.5, right?
อือฮึ อือฮึ
And to prevent from air pollutions.
อือฮึ Sure.
All these products can apply for green solution and for smart cities.
อือฮึ And I think it's really solved the pain point of the lifestyle nowadays นะคะก็คุณไบรอันเองก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆมีเดียทุกๆคนนะคะให้มาเยี่ยมชมบูธด้วยตัวเองมาลองสัมผัสประสบการณ์ค่ะเพราะในครั้งนี้เนี่ยเรามีการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นนวัตกรรมการป้องกันอุทกภัยน้ำท่วมเนาะคนไทยเราก็เจอกันอยู่นะคะเมื่อสักครู่นี้นึกออกแล้วภัยธรรมชาตินะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของฝุ่นต่างๆเนาะมลพิษ
Yes, that's right.
PM 2.5 เองค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองนะคะ
May I add one more thing?
Sure.
Yesterday, we were here for the construction of the booth,
อือ ฮึ
and there was no air conditioning. Actually, it was quite hot here.
I see.
But thanks to our exhibits, we have
Amatec, right?
Amatec, we have also fans, yes, and it's really powerful, can cheer off, yes.
Alaska. It is a high velocity.
And actually, the organizer of this venue
อือฮึ
also talking about to
To deal, yeah.
have this tank fan,
อือฮึ It's a industrial size.
yeah, to solve, yes.
ท่านขอเพิ่มเติมนะคะว่าอย่างเมื่อวานนี้ค่ะตอนที่เรามาประกอบโครงสร้างที่นี่นะคะก็อากาศเมืองไทยร้อนมากเลยแต่ว่าหนึ่งในผู้ประกอบการหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลนะคะก็เป็นพัดลมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ซึ่งก็สร้างความร่มเย็นให้กับทีมงานทุกๆคนนะคะแม้กระทั่งทีมผู้จัดงานหรือเจ้าของสถานที่เองก็มีแวะเวียนมาดูด้วยว่าอยากจะติดต่อมาลงพื้นที่ค่ะ
Welcome all the media friends and Thai Architectural experts, Thai architecture and designers to come to Taiwan Pavilion and also the Taiwan booth to experience our amazing products.
ในวันนี้นะคะผมก็ขอเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนเชิญชวนสื่อมวลชนทุกๆท่านรวมไปถึงสถาปนิกนะคะหรือว่าผู้ประกอบการไทยต่างๆให้มาร่วมชมงานของเราที่ไต้หวัน Excellence Pavilion ของเราแห่งนี้เพื่อมาสัมผัสประสบการณ์รวมถึงผลิตภัณฑ์สุดยอดนวัตกรรมที่จะช่วยนำเสนอโซลูชันต่างๆให้กับทุกๆท่านด้วยเรียนเชิญเลยนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้จัดแสดงจากไต้หวันภายในมหกรรมสถาปนิก 67 ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ณ บูธ P105 ถึง 106 นะคะ อาคาร Challenger Hall 1 Impact เมืองทองธานี หรือจะสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไต้หวัน Excellence Thailand ได้เลยนะคะ